ตำนานแห่งเครื่องบินโจมตีเบา Alpha Jet A ในโลกของการบินทางทหาร Alpha 7 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียง ในฐานะเครื่องบินโจมตีเบา และฝึกนักบินที่มีสมดุลที่สุด ในประวัติศาสตร์ เป็นผลงานความร่วมมือระหว่างสองประเทศมหาอำนาจทางวิศวกรรมการบินแห่งยุโรป เยอรมนีและฝรั่งเศส ซึ่งได้รวมความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันเพื่อสร้างเครื่องบิน ที่ทั้งแข็งแกร่งคล่องตัวและใช้งานได้หลากหลายภารกิจ จุดกำเนิดของ Alpha 7 ต้นกำเนิดของ Alpha 7 ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 หลังจากสงครามเย็นเริ่มทวีความรุนแรงหลายประเทศ ในยุโรปต้องการเครื่องบินที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้ง ฝึกนักบินขั้นสูง และโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ได้ในลำเดียวโครงการร่วมระหว่าง DASSAULTBIEGUET Aviation ของฝรั่งเศสและ MBB MESSERSCHMITTBLKOWBLOHM ของเยอรมนีจึงได้ถือกำเนิดขึ้น เป้าหมายคือการสร้างเครื่องบินที่มีขนาดกระทัดรัดบำรุงรักษาง่าย แต่สามารถบินได้รวดเร็ว และติดตั้งอาวุธจริง ได้สำหรับภารกิจรบ โดยในปี 1973 Alpha 7 ได้บินทดสอบเป็นครั้งแรก และได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม การออกแบบและเทคโนโลยี Alpha 7 ถูกออกแบบให้เป็นเครื่องบิน2ที่นั่งโดยมีนักบินและครูฝึก นั่งเรียงกันแบบแทนเดมตัวเครื่องสร้างจากอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาปีกงกลางแบบ strut wing ทำให้สามารถบินได้อย่างมั่นคงในทุกระดับความเร็ว เครื่องยนต์ที่ใช้คือเทอร์โบคลาแซก04 C6 จำนวน 2 เครื่องให้แรงขับเพียงพอให้เครื่องบินทำความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูงต่ำ ทั้งยังมีอัตราการไต่ระดับที่ดีเยี่ยม และความคล่องตัวสูง รุ่น Alpha 7A ของเยอรมนีสำหรับฝั่งเยอรมนีตะวันตก ในขณะนั้นได้เลือกพัฒนา Alpha 7A ซึ่งเป็นรุ่นที่เน้นการใช้งานทางยุทธวิธีมากกว่าเน้นความสามารถในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นด้วยระเบิดนำวิถีและปืนกลอัตโนมัติ Alpha 7A ถูกติดตั้งระบบอาวุธที่ทันสมัยในยุคนั้นเช่น ปืน 27 มิลลิเมตร Mauser BK 27 รางติดระเบิดและจรวดหลายชนิด ระบบนำทางและควบคุมอาวุธที่พัฒนาร่วมกับเครื่องบินรบขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการ ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีระยะกลาง และการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด รุ่น Alpha 7E ของฝรั่งเศส ในขณะที่ฝรั่งเศสเลือกพัฒนาในชื่อ Alpha 7E E หมายถึง École หรือ โรงเรียน เพื่อใช้เป็นเครื่องบินฝึกขั้นสูงของกองทัพอากาศฝรั่งเศส โดยตัดอุปกรณ์บางส่วนของภารกิจโจมตีออกเพื่อให้เหมาะกับภารกิจฝึกนักบิน แม้ว่าจะมีจุดประสงค์ต่างกัน แต่ทั้งสองรุ่นยังคงใช้โครงสร้างพื้นฐานเดียวกันทำให้สามารถแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนได้ และเป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือทางอุตสาหกรรมที่แท้จริงระหว่างสองประเทศ สมรรถนะและประสิทธิภาพ Alpha Jet A สามารถขึ้นบินได้ในระยะทางเพียง 400 เมตร จากรันเวย์ปกติความเร็วสูงสุด ประมาณมอก 0.86 และสามารถบินได้สูงถึง 13,700 เมตร ด้วยระบบควบคุมที่ตอบสนองไวทำให้เป็นเครื่องฝึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักบินก่อนเข้าสู่เครื่องบินรบความเร็วสูง การควบคุมของ Alpha 7 มีชื่อเสียงในด้าน ความสมดุลระหว่างความเร็วและความนุ่มนวล นักบินสามารถฝึกฝนการรบทางอากาศการบก